เมื่อคุณก้าวเข้าสู่สนามใหม่ มันจะไม่ถามซ้ำว่า คุณยังกลัวอยู่หรือไม่ เพราะคุณได้พิสูจน์ไปแล้วในก้าวที่ผ่านมา ว่าคุณกล้าสร้างคำตอบใหม่ที่ใหญ่กว่าความกลัวเก่า แต่นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการทดสอบ นี่คือจุดเริ่มต้นของโจทย์ใหม่ที่โหดกว่า โจทย์ที่ไม่ถามว่าคุณจะรักษาอะไรไว้ แต่มันถามตรงๆว่า คุณจะยอมแลกอะไรเพื่อก้าวไปต่อ เพราะทุกก้าวในสนามจริง มักแลกมาด้วยบางสิ่งเสมอ นักรบที่อยากข้ามพรมแดนเก่าไปสู่พื้นที่ใหม่ ต้องกล้ายอมเสียบางอย่างที่เคยปกป้อง เกราะที่เคยทำให้ปลอดภัย อาจกลายเป็นน้ำหนักที่ถ่วงไม่ให้เคลื่อนไหว ภาพลักษณ์ที่เคยทำให้คนยอมรับ อาจกลายเป็นกำแพงที่ปิดกั้นความจริงแท้ ความสัมพันธ์บางแบบที่เคยพยุงไว้ อาจกลายเป็นกรงที่กักขังหัวใจ นี่แหละคือบทเปิดของสนามใหม่ มันไม่ได้โหดตรงที่บังคับให้คุณสู้ แต่มันโหดตรงที่บังคับให้คุณเลือก และนี่คือทางแยกที่ตัดสินว่า คุณจะอยู่กับสิ่งที่อยากรักษาไว้เหมือนเดิม หรือคุณจะยอมแลกเพื่อให้ตัวเองนั้นเติบโตจริงๆ เพราะสนามใหม่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณแค่อยู่รอด แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณเติบโต การเติบโตไม่เคยเกิดขึ้นจากการเก็บทุกอย่างไว้ครบเหมือนเดิม ในโลกของนักรบ ทุกครั้งที่คุณจะก้าวไปสู่สมรภูมิที่ใหญ่กว่า คุณต้องเบาลง คล่องขึ้น และพร้อมทิ้งสิ่งไม่จำเป็นต่อการเดินหน้า สนามใหม่จึงถามด้วยสิ่งที่คุณยอมแลก เพราะสิ่งที่คุณไม่ยอมวางอาจกลายเป็นสิ่งที่ถ่วงคุณไว้เอง เพราะเกราะที่เคยช่วยชีวิตเมื่อวาน อาจกลายเป็นน้ำหนักที่ทำให้คุณวิ่งไม่ไหวในวันนี้ เพราะคำตอบที่เคยทำให้คุณปลอดภัย อาจกลายเป็นกรงที่กักขังให้อยู่แค่ที่เดิม นี่คือกฎเงียบของสนามใหม่ ใครที่ไม่ยอมแลกจะวนอยู่ที่เดิม แม้จะบอกตัวเองว่าพร้อมแล้ว ใครที่ยอมแลกอย่างถูกต้อง จะได้เห็นเส้นทางใหม่ที่คนอื่นไม่เคยเห็น และนี่คือเหตุผลที่สนามใหม่ไม่ถามคุณว่าคุณจะรักษาอะไร แต่จะถามคุณว่าคุณจะยอมเสียอะไรเพื่อให้ได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ สนามใหม่ไม่ได้ถามว่าคุณจะรักษาอะไรไว้ แต่มันถามว่าคุณจะยอมแลกอะไรเพื่อก้าวไปต่อ เพราะการไม่เสียอะไรเลย คือการไม่โตเลย สิ่งที่ต้องแลกไม่ใช่เพราะสนามต้องการพรากคุณ แต่เพราะมันกำลังทดสอบว่า คุณพร้อมจะก้าวไปสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้นจริงหรือไม่ ลองมาดูกันว่า ในสนามจริง นักรบต้องแลกอะไรบ้าง และการแลกเหล่านี้คือประตูที่เปิดสู่เส้นทางใหม่เสมอ ตัวอย่างที่หนึ่ง แลกความปลอดภัยเดิมเพื่ออิสระที่แท้จริง นักรบที่เคยชินกับการหลบอยู่ในมุมเงียบ อาจต้องยอมแลกพื้นที่ปลอดภัยนั้น เพื่อก้าวออกมาเผชิญหน้ากับเวทีที่กว้างกว่า ตัวอย่างคุณเลือกซ่อนตัวอยู่ในงานเล็กๆที่ไม่เสี่ยง เพื่อไปยืนในเวทีใหญ่ ที่ทำให้เสียงของคุณไปถึงคนจำนวนมาก ตัวอย่างที่สองแลกภาพลักษณ์เพื่อความจริงแท้ ภาพลักษณ์คือเกราะที่ทำให้คุณถูกรับฟัง แต่สนามใหม่จะบังคับให้คุณยอมแลกเกราะนั้น เพื่อเปิดเผยตัวตนจริงที่เปราะบางกว่า ตัวอย่างคุณเคยเป็นคนนิ่งสุขุม ที่ทุกคนนั้นคาดหวัง แต่วันนี้คุณยอมพูดออกมาทั้งน้ำตา เพื่อให้ความจริงในใจได้เปล่งเสียง ตัวอย่างที่สาม แลกการควบคุมเพื่อการเติบโตร่วม ในสนามเดิมคุณอาจรอดมาได้ด้วยการควบคุมทุกอย่างเอง แต่สนามใหม่จะขอให้คุณยอมแลกการควบคุม เพื่อเปิดทางให้ทีมและคนอื่นได้ก้าวเข้ามา ตัวอย่างคุณเลิกคิดว่าตัวเองทำเองทุกขั้นตอน แล้วยอมให้คนอื่นร่วมมือ แม้เส้นทางจะไม่สมบูรณ์แบบตามใจ แต่กลับไปได้ไกลกว่าที่เคย ตัวอย่างที่สี่ และความสัมพันธ์แบบเดิมเพื่อความสัมพันธ์ที่พัฒนา บางความสัมพันธ์อาจยึดคุณไว้ให้อยู่กับที่ สนามใหม่จะบังคับให้คุณเลือกว่าจะรักษาแบบเดิมไว้ หรือจะยอมเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเติบโต ตัวอย่าง คุณเลิกยอมตามเพื่อไม่ให้ทะเลาะ และเลือกพูดตรง แม้เสี่ยงขัดแย้ง แต่เปิดประตูให้ความเข้าใจใหม่นั้นเกิดขึ้นได้ มาดูเทคนิค สาม เทคนิคของนักรบ ในศิลปะของการยอมแลก เทคนิคที่หนึ่ง มองให้เห็นสิ่งที่กำลังถ่วงคุณไว้ แนวทางของนักรบ ศัตรูที่โหดที่สุดไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่คือสิ่งที่คุณยังแบกไว้โดยไม่รู้ตัว วิธีการฝึกทุกครั้งที่คุณรู้สึกก้าวไม่ออก ให้ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังแบกอะไรอยู่ แล้วจดคำตอบสั้นๆลงบนกระดาษ ตัวอย่าง คุณรู้สึกอึดอัดเวลาอยู่ในวงประชุม เมื่อเขียนออกมา พบว่าคุณยังแบกความกลัวว่าจะพูดผิดอยู่ เทคนิคที่สอง ตัดสินใจว่าอะไรควรค่าแก่การวาง แนวทางของนักรบ ดาบทุกเล่มไม่ได้ถูกพกเข้าทุกสนาม บางเล่มถูกทิ้งไว้เพราะมันหนักเกินกว่าจะวิ่งต่อ วิธีการฝึกเลือกสิ่งที่คุณแบกไว้หนึ่งอย่าง แล้วถามตัวเองว่าสิ่งนี้ทำให้ฉันโตขึ้น หรือแค่ทำให้ฉันรอด ถ้าคำตอบคือเพื่อรอด ให้ทำเครื่องหมายว่าถึงเวลาวาง ตัวอย่าง คุณเคยฝึกยิ้มและเงียบเพื่อลดปัญหา วันนี้คุณตัดสินใจวางการเงียบ เพราะมันไม่ทำให้โต แค่ทำให้รอดได้ชั่วคราว เทคนิคที่สาม วางอย่างมีศิลปะแล้วก้าวไปข้างหน้า แนวทางของนักรบ การวางไม่ใช่การทิ้งแบบแพ้พ่าย แต่คือการปล่อยด้วยเกียรติเพื่อเปิดมือให้ถือสิ่งใหม่ วิธีการฝึก เมื่อคุณเลือกสิ่งที่จะวางแล้ว ให้บอกตัวเองดังๆว่า ฉันวางสิ่งนี้เพื่อสร้างพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ แล้วก้าวไปทำการกระทำเล็กๆที่ตรงข้ามกับสิ่งเก่า ตัวอย่าง ถ้าคุณเคยวางความเงียบ การกระทำเล็กๆ คือการพูดประโยคหนึ่งที่คุณกล้าไม่เคยพูด แม้สั้นแต่เป็นการก้าวพ้นจริง สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง มองให้เห็นสิ่งที่ถ่วง ศัตรูที่โหดที่สุดคือสิ่งที่คุณยังแบกโดยไม่รู้ตัว เทคนิคที่สอง ตัดสินใจว่าอะไรควรค่าแก่การวาง ดาบทุกเล่มไม่ได้ถูกพกเข้าทุกสนาม เทคนิคที่สาม วางอย่างมีศิลปะแล้วก้าวไปข้างหน้า การวางไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการเปิดมือรับสิ่งใหม่ เมื่อคุณยอมวางสิ่งที่ถ่วงไว้ คุณไม่ได้ปล่อยของบางอย่างออกจากมือ แต่คุณได้ก้าวผ่านบททดสอบที่นักรบส่วนใหญ่หวาดกลัวที่สุด เพราะสิ่งที่เรามักหวงแหนที่สุดไม่ใช่เกราะ ไม่ใช่ดาบ แต่คือสิ่งที่คุ้นเคย ที่เคยทำให้เรานั้นรอดมาได้ และนั่นเองที่ทำให้นักรบจำนวนมากติดอยู่กับที่เดิม เพราะพวกเขาไม่กล้าปล่อยแม้กระทั่งน้ำหนักที่กำลังถ่วงตัวเองไว้ แต่คุณเลือกแล้ว คุณเลือกจะไม่เก็บทุกอย่างไว้เพื่อความสบายใจ คุณเลือกที่จะเบาลง เพื่อก้าวต่อไปให้ได้จริง การเสียบางอย่างจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ แต่มันคือคำประกาศกับสนามว่า ฉันพร้อมจะก้าวต่อแม้ต้องแลก นี่คือเสียงที่สนามได้ยิน และเมื่อสนามได้ยินมันจะไม่มองคุณเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคุณไม่ใช่แค่นักรบที่ยังยืนอยู่กับที่เพื่อเอาตัวรอด แต่คุณคือผู้ที่กล้าเลือก ผู้ที่กล้าวาง และพร้อมสร้างเส้นทางใหม่ ด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม แต่การเดินทางไม่ได้หยุดเพียงแค่การปล่อยวาง เมื่อมือของคุณว่าง สนามจะไม่ปล่อยให้คุณยืนนิ่ง มันจะถามทันทีว่า แล้วคุณจะสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ บนพื้นที่ว่างนั้น นี่แหละคือความจริงของสนามใหม่ มันไม่ได้รอให้คุณสู้ต่อไปกับศัตรูเดิมๆ แต่รอให้คุณสร้างสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะพลังของนักรบที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การเอาชนะ แต่คือการสร้างสนามที่ทำให้ตัวเอง และคนอื่นก้าวต่อไปได้พร้อมกัน พบกันในวันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สนามใหม่ไม่ได้รอให้คุณสู้ แต่มันรอให้คุณสร้าง เพราะพลังที่แท้ไม่ใช่แค่การเอาชนะ แต่คือการสร้างสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน